ทุกคนคะวันนี้ก็เป็นวันดีวันที่หนึ่งเดือนสิบนะคะ ปีหกสิบหกค่ะก็บรรจบมานะคะครบรอบแม่ตาก็สามสิบกะรัตเต็มค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะ บอกเลยเอาเป็นปีที่แม่ตารู้สึกว่าอยากอยู่แบบว่าสบายสบายง่ายๆนะคะ กับครอบครัวค่ะ ก็มีลูกหมาสองตัวค่ะนี่ <laughs> ก็ตาบอกเลยว่าปีนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษเนาะก็มีลูกอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็นี่ค่ะ อยู่กับสามีที่รักค่ะในอวยพรดิ อวยพรเราดิ
ไม่พอนะ
อวยพรอวยพรอ่ะไหนให้พออวยพรไหม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เรื่องไฟปลูกสุขภาพแข็งแรง
ดูกล้องกันอ่ะข้อข้อให้ข้อให้เราเป็นอะไรนะ
สุขภาพแข็งแรงตัววันตัวคืนบอกกัน
พ่อบอกว่า ขอให้แม่ตาสุขภาพแข็งแรงทุกวันทุกคืนว่าร่อยจริงพออ่าคุณสามีเรานะคะนี่พอของลูกๆค่ะ ก็ปีนี้นะคะ
ไปแล้ว
ตาก็บอกเลยว่าเป็นปีที่แบบ
อืมตา
เมื่อทุกๆปีอะค่ะทุกคนคะแค่ว่าอายุเพิ่มขึ้น <laughs> เอาลูกว่าเหรอ อายุเพิ่มขึ้นนะคะสามสิบปีแล้วทุกคนคะเออดูค่ะ แกไหมทุกคนมีแกเนาะสามสิบปีนี่คือยังวัยรุ่นค่ะ ตากอข้อให้ทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ มีความสุขเนาะก็มีความสุขมากๆตัวตาเองก็อาวันเกิดปีนี้ก็ขออวยพรตัวเองสักนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะขอให้เป็นปีที่ตาเนี่ยมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แล้วก็ทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เจอกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ แล้วก็อ่าแฟนๆเขาเรียกว่า เอฟ ซี ที่น่ารักในทุกๆช่องทางของแม่ตาเลยนะคะ ก็ขอให้รักน้องตานานๆขอให้เอ็นดูน้องตามากๆขอให้แบบว่าติดตามแล้วก็ดูคลิปนะคะ แล้วก็แบบว่า support น้องคนนี้นะ แล้วก็ส่วนใครที่แบบว่าเป็นลูกค้าน้องตาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปลีกหรือว่าลูกค้าตัวแทนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ support ผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็น้องตาก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนด้วยให้ทุกคนมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ วันเกิดปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเลยค่ะแค่แบบว่า มาอัดความน่ารักน่ารักให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คลิปนี้นะคะนี่จ้า ขอบคุณน้องตา <laughs> ในอินเตอร์ยิ้มที่ลูกยิ้มในกล้องทีเดียว ยิ้มในกล้องแล้วก็ bye bye หน่อยค่ะน้องอาติน bye bye หน่อยค่ะ bye bye ค่ะสามสิบปีแล้วนะ